โรลออนยิ่งใช้ยิ่งดำเพราะอะไรคะ
เราต้องดูนะครับว่าโรลออนที่เราเอามาใช้งานมีการแพ้หรือเปล่า แพ้สิ่งแรกครับก็คืออะไรเราแพ้น้ำหอมนะครับในตัวของโรลออนหรือเปล่านะครับง่ายๆครับเวลาเอามาใช้งานเสร็จปุ๊บพอกลิ้งลงไปแพ้น้ำหอมนะครับมันจะเกิดผื่นขึ้นครับหรือลักษณะคือเป็นปื้นขึ้นมาครับน่ะเกิดการแพ้ครับแล้วถ้าหากฝืนใช้ล่ะครับจากผื่นแพ้นะครับมันก็จะกลายเป็นเม็ดเป็นเม็ดและหลังจากนั้นนะครับก็เกิดการอักเสบครับแล้วกลายเป็นเกิดเป็นรอยดำที่เกิดจากแผล อันที่2ครับเราแพ้จากแอลกอฮอล์หรือเปล่าในแต่ละแบรนด์นะครับของโรลออนเองนะครับหรือยี่ห้ออื่นนะครับอย่างเช่นของสเปรย์ก็ช่างครับถ้าหากมีการใส่แอลกอฮอล์ครับมีปริมาณความข้นของแอลกอฮอล์แตกต่างกันเนื่องจากว่าในกลุ่มพวกนี้นะครับเขาจะใส่น้ำหอมไง แล้วถ้าเผื่อยิ่งใส่มากนะครับแกก็ดำได้ครับเพราะเกิดจากการกัดของตัวของแอลกอฮอล์ครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ควรเลี่ยงครับเพราะเกิดการดำอย่างแน่นอนครับและประการสุดท้ายครับโรลออนเนี่ยมันเป็นลูกกลิ้งเวลาเราใช้งานนะครับลูกกลิ้งมีความฝืดมากไหมฝืดมากดำเร็วฝืดน้อยดำช้าแต่ก็ดำเหมือนกันแต่ช้าเร็วไม่เท่ากันการที่ใช้โรลออนเนี่ยแล้วเกิดรักแร้ดำเนี่ยขึ้นอยู่กับแรงกดเพื่อให้ลูกกลิ้งมันทำงานยิ่งกดมากก็ยิ่งดำมากแต่ถ้าเผื่อมันลื่นก็จะดำน้อยลงครับเพราะเราต้องออกแรงน้อยใช่ไหมครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่เกิดเหมือนกันอีกประการสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นกลิ้งแรงกลิ้งไม่แรงนะครับก็คือเกิดลักษณะคือเป็นผิวเป็นหนังไก่อยู่ดีครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราใช้โรลออนผิดวิธีที่ผมบอกครับถูกกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับถ้าไม่อยากเป็นหนังไก่นะครับก็ถูไปทางเดียวกันครับจบปัญหาทุกอย่างนะครับโดยการใช้สเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับ ใช้ตัวนี้เป็นประจำทุกวันนะครับไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมผสมครับแค่นี้ก็ไม่เกิดปัญหาแล้วครับ